ค่ะตอนมัธยมต้นนะคะ หนูเริ่มรู้ตัวว่าหนูชอบการแสดงมาก ทุกครั้งที่หนูได้แสดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนเวทีเล็กๆของโรงเรียน หนูจะรู้สึกมีความสุขมาก เหมือนได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ พอม.ปลายนะคะ ก็มีโอกาสได้เข้ามาเรียนแผนศิลปกรรม หนูได้เรียนทั้งรำไทย ทั้งเต้นแล้วก็การทำงานเบื้องหลังบนเวทีจริง ๆ ตลอดระยะเวลา 3 ปีทำให้หนูรู้ว่าศิลปะการแสดงคือสิ่งที่อยากจะทำต่อไปจริง ๆ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ตัดสินใจเข้าสมัครศึกษาในสาขาการละครค่ะ หนูมองว่าการเรียนละครเนี่ยคือการได้เรียนรู้ผู้คนผ่านการแสดง ได้ฝึกฝนการเคลื่อนไหวร่างกาย การใช้เสียงอารมณ์ แล้วก็การเข้าใจบทบาทของคนอื่น และสิ่งที่เคยได้เรียนมาจากนาฏศิลป์ไทย เช่น การควบคุมร่างกาย การจังหวะ การเคลื่อนไหว แล้วก็รายละเอียดของท่ารำก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการแสดงร่วมสมัยได้ หนูรู้สึกเหมือนกำลังต่อยอดสิ่งที่เคยฝึกฝนให้กลายเป็นศิลปะที่กว้างขึ้นค่ะ ค่ะ หนูอยากเป็นศิลปินและนักแสดงที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่น่าจดจำได้ค่ะ อยากผสมผสานศิลปะไทยกับศิลปะการแสดงร่วมสมัย ให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงได้ง่ายค่ะ ในอนาคตหนูอยากต่อยอดไปถึงการเป็นผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านศิลปะการแสดงเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไปค่ะ เหมือนที่หนูเคยได้รับแรงบันดาลใจในเวทีเล็กๆ ในวันนั้นค่ะ